สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมในการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทของบทที่ 7 แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาหรือมีจุดน่าสนใจยังไงนะครับเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม ครับนี่คือ part แรกนะครับผมสำหรับวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ครับสำหรับในหัวข้อแรกนะครับ162นะครับผมให้ดูภาพและตอบคำถามนะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าโกฮังโอทาเบมัสนะครับผมก็ตอบได้ว่าฮัชิเดะโกฮังโอทาเบมัสก็จะเพิ่มเติมนะครับว่าเราเนี่ยกินข้าวโดยใช้ตะเกียบนะครับก็คือในโจทย์เนี่ยจะให้เราเพิ่มไปนะครับว่าเราทำกริยานั้นด้วยอะไรนะครับหรือโดยอะไรนะครับผม มาดูข้อแรกกันเลยนะครับ เทคามิโอคากิมัสนะครับเขาก็จะให้เราตอบว่าโบรูเพงเดเทคามิโอคากิมัสนะครับผมก็คือเขียนโดยเนี่ยนะครับโบรูเพงนะครับผม ถัดไปนะครับข้อ2ฮัสมิเดะคามิโอคาริมัสนะครับผมก็คือตัดกระดาษโดย กรรไกรนั่นเองนะครับข้อ3เทเดโกฮังโอทาเบมัสนะครับผมก็คือกินข้าวโดยมือนะครับผม ข้อ4เคไตเดชาชินโอโทริมัสก็คือถ่ายรูปโดยโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ถัดไปข้อ163นะครับผมก็ให้ดูรูปแล้วก็ตอบคำถามเช่นกันนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขาจะถามว่าโคเรวะนิฮงโกเดะนันเดสกานะครับผมก็คือคอมพิวเตอร์นะครับคำศัพท์คำว่าคอมพิวเตอร์ในภาษาญี่ปุ่นก็คือパソコンนั่นเองนะครับผม ก็มี pattern การตอบอย่างนี้นะครับในทุกๆข้อเนี่ยเขาก็จะถามว่าこれは日本語で何ですかเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือ ในแต่ละรูปเนี่ยเรียกสิ่งของในแต่ละรูปเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรบ้างนะครับผมเราไปดูที่ข้อ1กันเลยข้อ1ตอบว่าพันจิเดสนะครับผมก็คือไอตัวที่หนีบกระดาษนะครับ ข้อ2เซโรเทปุก็คือสกอตเทปนะครับผม ข้อ3ฮอจิคิสึก็คือแม็กนั่นเองนะครับ และข้อ4เคชิโกมุก็คือยางลบนะครับผม ถัดไปไปดูหน้าถัดไปกันเลยนะครับ164นะครับผมก็จะให้ตอบเป็นแนวๆว่า ได้ให้อะไรกับใครคนหนึ่งไปนะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเราคือไอคนที่มีผม3เส้นนะครับผมก็ตอบได้ว่าเทเรซาจังนิโนโตโอะอากิมัสนะครับผมก็คือให้สมุดโน้ตเนี่ยแก่เทเรซานะครับผมเราไปดูข้อ1กันเลยว่าไอผม3เส้นเนี่ยทำอะไรนะครับผม อีซังนิฮงโอคาชิมัสนะครับผมก็คือให้คุณอีเนี่ยยืมหนังสือ ข้อ2ทาโร่จังนิเอโกโอโอชิเอมัสนะครับก็คือสอนภาษาอังกฤษให้ทาโร่นะครับ ข้อ3ฮะฮะนิเทกามิโอคากิมัสก็คือเขียนจดหมายถึงคุณแม่นะครับผม ข้อ4ชูมิโตซังนิเดนวาโอคากิมัสก็คือโทรศัพท์หาคุณชูมิตนั่นเองนะครับผม เราไปดูที่ข้อ165ต่อเลยนะครับ อันนี้จะบอกได้ว่ามีการรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จากบุคคลหนึ่งนะครับผมก็ไปดูตามตัวอย่างนะครับ ก็คือเราก็ยังเป็นไอตัวผม3เส้นเช่นเดิมเลยนะครับผม ก็ตอบข้อ1เนี่ยให้มาโมไรมัสนะครับ ก็จะตอบด้วยว่าจิจินิชาสึโอโมไรมัสนะครับ ก็คือได้รับเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาจากคุณพ่อนะครับ เราไปดูกันว่าไอ้ผม3เส้นเนี่ยในข้อ 1 2 3 4 ได้รับอะไรนะครับผม ข้อ1คารินาซังนิซีดีโอคาริมัสตะนะครับ ก็คือได้รับการยืมซีดีนะครับมาจากคุณคารินะนะครับผม ข้อ 2 วังซังนิจูกุคุโกโอนาไรมัสตะนะครับ ก็คือได้รับการเรียนภาษาจีนมาจากคุณหวังนั่นเอง ข้อ 3 คิมุระซังนิเมรุโอโมไรมัสตะก็คือได้รับอีเมลเนี่ยมาจากคุณคิมุระนะครับ ข้อ 4 ซันโตสซังนิเดนวะโอโมไรมัสตะก็คือได้รับการโทรศัพท์มาจากคุณซันโตสนั่นเองนะครับผม เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยนะครับ ถัดไปก็คือ part ที่2นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเนี่ยก็กด pause แล้วก็หยุดทำหรือกลับไปฟังก่อนได้นะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับ เราไปดูต่อกันที่ข้อ 166 นะครับผมข้อ 166 เนี่ยจะถามว่า ได้รับหรือได้ให้อะไรกับใครคนหนึ่งนะครับผมก็อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าดาเรนิเอโกโอนาไรมัสตะกะนะครับผมก็ตอบได้ว่า วัตโตซังนินาไรมัสตะก็จะมีความหมายว่าเรียนภาษาอังกฤษมาจากใครนะครับ ก็คือเรียนมาจากคุณวัดนะครับผมไปดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับ เรายังคงเป็นในหัว3เส้นเช่นเดิมเลยนะครับผม誰に手紙を書きましたか父に書きましたก็คือเขียนจดหมายเนี่ยถึงใคร เขียนถึงคุณพ่อนะครับ ข้อ 2誰に電話をかけましたかกุปุตะซังนิかけましたก็คือโทรศัพท์หาใคร โทรหาคุณกุปุตะนั่นเองนะครับ ข้อ 3誰にプレゼントをもらいましたかได้รับ ของขวัญเนี่ยมาจากใคร母にもらいましたได้รับมาจากคุณแม่นะครับ ข้อ 4誰にお金を借りましたか山田さんに借りましたยืมเงินมาจากใคร ยืมมาจากคุณยามาดะนั่นเองนะครับผม ถัดไปข้อ 167 นะครับ 167 เนี่ยก็จะให้เราอ่านประโยคนะครับ แล้วก็ตอบคำถามที่โดยคำตอบเนี่ยเขาจะบอกมาอยู่ในวงเล็บนะครับผม เราไปดูที่ตัวอย่างกันนะครับโอกาซังโนทันโจบินินานิโออากิมัสตะกะ ก็คือในวันเกิดของคุณแม่เนี่ยได้ให้อะไรไปหรอ ก็ตอบเขาจะให้ตอบว่าฮานะนะครับ เราก็ตอบว่าฮานาโอะอากิมัสตะนั่นเองนะครับผม อย่าลืมนะครับรูปอดีตนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาถามมาเป็นอดีตมัชิตะคืออดีตการตอบก็ต้องเป็นอดีตเช่นกันนะครับผม ไปดูข้อ 1 นะครับ 去年のクリスマスに何をもらいましたかนะครับผมก็ขึ้นตรงนี้แล้วนะครับเนคไทโตฮงโอโมไรมาชิตะเขาถามมาว่าคริสต์มาสของปีที่แล้วเนี่ยได้รับอะไรมานะครับผมก็คือได้รับเน็กไทกับหนังสือมานั่นเองนะครับข้อ2โดโกเดะนิฮงโกโอนาไรมาชิตะกะนะครับผมก็คือเรียนภาษาญี่ปุ่นมาจากที่ไหน ก็ตอบได้ว่าอเมริกาโนไดโกคุเดะนาไรมาชิตะนะครับก็คือเรียนมาจากมหาวิทยาลัยของอเมริกานั่นเองนะครับผมอิสึเซนเซนิเรพอโตโอโอคุริมัสกะก็คือจะส่ง รายงานเนี่ยให้ครูเนี่ยเมื่อไหร่ ตอบว่าอาชิตะโอคุริมัสนะครับก็คือจะส่งพรุ่งนี้นั่นเองข้อ4ดาเรนิโคโนซีดีโอคาริมัสตะกะก็คือยืมซีดีแผ่นนี้เนี่ยมาจากใครก็คือตอบว่าโทโมเดจินิคาริมัสตะก็คือยืมมาจากเพื่อนนั่นเอง ถัดไปข้อ168 168เนี่ยก็คือ จะให้ เราถามว่าได้ทำเขาจะให้ประโยคมานะคิปปุโอไคมัสนะครับแล้วก็ตอบให้หรืออีเยนะครับผมโดยในโจทย์นี้เราจะให้แปลงเป็นโม นานินานิ นานินานิมัชิตากะนะครับก็คือได้จะให้บอกว่าเนี่ยเราเนี่ยได้ทำไอ้สิ่งนี้เนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วหรือยังก็ถ้าเกิดตอบว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้โมแล้วก็คำกริยารูป อดีตนะครับผมแต่ถ้าเกิดตอบว่ายังไม่ได้ทำเนี่ยก็ตอบง่ายๆเลยว่าอีเยมาดาเดสนะครับผมเราไปดูข้อ1กันเลยนะครับ ข้อ1ถามว่าโมชุคุไดโอชิมัชิตะกะตอบว่าอีเยเนี่ยก็ตอบได้เลยว่าอีเยมาดาเดสนะครับ ข้อ2โมเกียวโตเอะอิคิมัชิตะกะตอบให้นะครับให้ก็ตอบไปเลยว่าให้โมอิคิมัชิตะ ข้อ3มิราซังวะโมคาริมัชิตะกะ อีเอะนะครับตอบอีเอะก็คืออีเอะมาดาเดสข้อ4เทเรซาจังวะโมเนมัชิตะกะตอบเป็นให้นะครับก็จะตอบได้ว่าให้โมเนมัชิตะนะครับผม ถัดไปนะครับข้อ4ใหญ่ก็ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเราก็ยังคงเป็นไอหัว3เส้นเช่นเดิมนะครับผมก็ดูในรูปได้เลยนะครับโทโมเดจินิฮงโอคาชิมัสนะครับก็คือให้เพื่อนเนี่ยยืมหนังสือนะครับผม ถัดไปไปดูข้อ1กันนะครับข้อ1เนี่ยเราทำอะไรก็คือตอบได้ว่ากักเซนิเอโกโอโอเชมัสนะครับผมก็คือสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนนะครับข้อ2เซนเซนิจิโชโอโมไรมัสนะครับผมก็คือได้รับ พจนานุกรมเนี่ยมาจากเซนเซก็คือมาจากคุณครูนั่นเองนะครับข้อ3คัสคุนิ นิโมสึโอโอคุริมัสนะครับผมก็คือส่งสัมภาระไปให้ครอบครัวนะครับ ข้อ4ก็คือจิจินิโทเคโอโมไรมัสนะครับก็คือได้รับนาฬิกาเนี่ยมาจากคุณพ่อนะครับข้อ5คาโนโจนิเดนวะโอคาเคมัสก็คือคุยโทรศัพท์กับ เธอหรือแฟนสาวนะครับผม ถัดไปคือ part ที่ 3 นะครับ ไปดูกันต่อเลยครับผม ข้อถัดไปก็คือข้อ 5 นะครับผมก็ให้เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องหรือเหมาะสมนั่นเองนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าโมฮิรุโกฮังโอทาเบมัชิตะกะก็คือได้กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วหรือยังอิเยะมาดาเดสโคเรการะทาเบมัสอิโชนิทาเบมะเซ็นกันนะครับผมก็คืออ๋อยังไม่ได้กินเลย หลังจากเนี้ยจะไปกินแล้ว แล้วเราจะไปกินด้วยกันเลยไหมล่ะ อะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็มาดูในข้อ 1 กันนะครับผมในข้อ1เนี่ยโมโอซาก้าโจเอะคิมัสตะกะนะครับผมได้ไปปราสาทโอซาก้ามาหรือยัง ก็ตอบได้ว่าอิเยะนานินานินิจิโยบิมิราซังโตนานินานิอิโชนินานินานินะครับผมในคำตอบนี้นะครับจะตอบได้ว่าอิเยะมาดาเดสนิจิโยบิมิราซังโตอิคิมัสนะครับผมอิโชนิอิคิมัเซ็นกะก็คืออ๋อยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยกะว่าจะไปวันอาทิตย์กับคุณมิลเลอร์นะจะไปด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ 2โมคริสต์มาสกาโดโอคาคิมัสตะกะเขียน การ์ดวันคริสต์มาสหรือยังตอบให้เนี่ยก็ตอบเลยได้ว่าโมคาคิมัสตะนะครับให้โมคาคิมัสตะก็คือเขียนแล้วนั่นเอง ข้อ 3โมนิโมสึโอโอคุริมัสตะกะก็คือส่งสัมภาระไปแล้วหรือยังอิเยะมาดาเดสนะครับผมเคียวโนโกโกโอคุริมัสนะครับ ก็คืออ๋อยังไม่ได้ส่งเลยกว่ากะว่าจะส่งตอนบ่ายของวันนี้นะ ข้อ 4 เทเรซาจังวะโมเนมัสตะกะให้โมเนมัสตะนะครับผมก็คือหนูเทเรซาเนี่ยนอนไปยัง ก็ตอบได้ว่าอ๋อนอนไปแล้วนะครับผม เราไปดูถัดไปที่ข้อ6ใหญ่ก็คือเติมคำตอบลงในช่องว่างให้เหมาะสมนะครับ ก็อย่างเช่นこれはイタリアตึ๊ดๆคุสึเดสนะครับผมก็คือเติมโนะไป เพราะมันจะแปลได้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยคือ รองเท้าของอิตาลีหรือรองเท้าที่มาจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับผม เราไปดูที่ข้อ1กันนะครับ私は箸何々ご飯を食べますนะครับผมก็ตอบได้ว่า เดะนะครับผมก็คือฉันเนี่ยกินข้าวโดยตะเกียบนะครับ ข้อ 2 เมรุนานินานิเรพอโตโอโอคุริมัสตะนะครับก็ตอบได้ว่าเดะเช่นกันนะครับก็ใส่คำช่วยเดะลงไปก็จะเป็นฉัน ก็คือส่งรายงานเนี่ยโดยอีเมลนะครับ ข้อ 3 さよならは英語何々なんですかนะครับผมก็ตอบว่าเดะนะครับ ก็คือ ไอ้คำว่าさよならเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่าอะไรนะครับ ข้อ 4私は昨日彼女何々手紙何々書きましたนะครับก็ตอบได้ว่า私は昨日彼女に手紙を書きましたนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยฉันเขียนจดหมายถึงเธอนะครับผม ข้อ 5 นะครับ私は友達何々お土産何々もらいましたนะครับผมก็คือเราจะตอบได้ว่า私は友達にお土産をもらいましたนะครับผมก็คือฉันเนี่ยได้รับของฝากนะครับมาจากเพื่อนนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับคือข้อ 7 ใหญ่ก็คือเป็น part อ่านนะครับผมมาอ่านทีละย่อหน้ากันนะครับผม今朝図書館へ行きました。図書館で太郎ちゃんに会いました。太郎ちゃんと一緒にビデオを見ました。私は旅行の本を借りましたนะครับผมก็จะมีความหมายว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปหอสมุดมาที่หอสมุดเนี่ยก็ไปเจอกับหนูทาโร่แล้วก็ไปเจอพอเจอหนูทาโร่เสร็จเนี่ยก็ไปดู วิดีโอด้วยกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันเนี่ยก็ไปยืมหนังสือที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมา ถัดไปนะครับ明日日曜日です。朝旅行の本を読みます。午後デパートへ行きます。花を買います。母の誕生日のプレゼントですนะครับผมก็จะมีความหมายว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันอาทิตย์ แล้วก็ในตอนเช้าเนี่ยกะว่าจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วตอนบ่ายเนี่ยก็จะไปห้างสรรพสินค้าเพื่อไปซื้อดอกไม้ แล้วก็จะนำไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ กับแม่นะครับผมในวันเกิดของแม่นะครับ ก็ไปดูในแต่ละข้อนะครับแล้วก็เช็คว่าแต่ละข้อเนี่ยถูกตามในบทความข้างบนหรือเปล่านะครับ อย่างในข้อแรกเนี่ยเคียววะโดโยบิเดสนะครับก็ เขาบอกว่าพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันเสาร์นะครับก็ถูกนะครับผมข้อ2มิราซังวะเคสะทาโร่จังโตโทโชคังเอะคิมาชิตะนะครับผมก็คือเมื่อเช้าเนี่ยคุณมิลเลอร์ไป หอสมุดกับหนูทาโร่นะครับก็ ใช่ไหม เขาบอกว่าโทโชคังเดทาโร่จังนิไอมาชิตะนะครับก็คือเจอหนูทาโร่เนี่ยที่หอสมุดนะครับผมก็คือเจอนะครับไม่ได้บอกว่าไปด้วยกันเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็เลย ผิดนะครับผม ถัดไปข้อ3มิราซังวะโทโชคังเดเรียวโกโนะฮงโอโยมิมาชิตะนะครับก็คือบอกว่าคุณมิลเลอร์เนี่ยอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่หอสมุดนะครับผมก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า เขาเนี่ยไปยืมมาก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยกลับมาอ่านที่บ้านนะครับหรือที่อื่นที่ไม่ใช่หอสมุดนะครับผม ก็แปลว่าข้อนี้เนี่ยผิดนั่นเองนะครับข้อ4มิราซังวะโอกาซังนิฮานาโอะอากิมัสนะครับผมข้อนี้เนี่ยตอนผมอ่านรอบแรกเนี่ยก็ หลังหักไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามันก็ดูคลุมเครือนะครับเกี่ยวกับตัวประโยคนี้แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปซื้อคุณมิลเลอร์ไปซื้อ ดอกไม้มานะครับเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับแม่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถูกต้องนะครับสำหรับข้อนี้นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าคุณมิลเลอร์เนี่ยไปซื้อดอกไม้ให้คุณแม่นั่นเองนะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดใครชอบใจในคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย